มีอยู่หนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ถือว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนได้มาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในรอบนี้ก็คือเรื่องที่นายกรัฐมนตรีโอนซื้อหุ้นก็ไม่ได้ซื้อกันไกลครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องฟังก็ซื้อหุ้นจ่ายหุ้นให้ลุงป้าน้าอาพี่เขยน้าเขยได้ใช้ตั๋วสัญญาวันแรกๆเราก็งงๆไอ้ PN อะไรนี่มันคืออะไรก็มาหาข้อมูลเข้าใจว่าพี่น้องบางส่วนก็ยังงงๆว่าไอ้ PN มันคืออะไรตั๋วสัญญาใช้เงินมันคืออะไรอธิบายให้พี่น้องฟังกันง่ายๆก็คือมีการซื้อขายหุ้นกันแต่ใช้ตั๋วสัญญาใช้จ่ายเงินในตั๋วสัญญาระบุว่าจะจ่ายก็ต่อเมื่อทวงถามหมายความว่าณวันนั้นหรือณวันนี้ถ้ายังไม่มีการทวงก็จะยังไม่มีการจ่ายเงินที่ซื้อหุ้นตัวนั้นพี่น้องพอเข้าใจแล้วใช่ไหมเขาไปเขียนในตั๋วว่าจะจ่ายก็มีเมื่อมีการทวงถามแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังงงๆว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับความเป็นนายกรัฐมนตรีมันเกี่ยวตรงที่พรรคฝ่ายค้านบอกว่านี่คือการทำนิติกรรมอำพรางครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องจำได้สมัยนายทักษิณชินวัตรที่ตอนเป็นนายกใหม่ๆที่เคยซื้อขายหุ้นนอกตลาดจำได้ไหมครับแล้วก็เถียงกันว่าถ้าซื้อขายนอกตลาดไม่ต้องเสียภาษีเรื่องราวก็ใหญ่โตในช่วงนั้นรอบนี้ก็ไม่แตกต่างกัน218 ล้านของมูลค่าจะต้องเสียภาษีกับการทำนิติกรรมอำพรางที่ว่าเมื่อกี้นั้นวันนี้นายกบอกว่าเมื่อยังไม่มีการจ่ายเงินยังไม่ได้มีเงินสดมาจ่ายก็ยังไม่ถือว่าต้องเสียภาษี200กว่าล้านเข้าใจไหมครับพี่น้องครับพอจับใจความได้หรือยังหมายความว่าณปัจจุบันไอ้ที่ซื้อขายกันยังไม่ได้จ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียวจะจ่ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ผลประโยชน์ของชาติเม็ดเงินภาษีที่บอกว่าต้องเอามาใช้ประโยชน์200กว่าล้านก็ยังไม่สามารถเรียกเก็บได้จากนางสาวแพทองธารชินวัตร